สบายดีทุกคนกาบสบายดีงามๆม,มือนี่ชิวๆนั่งอยู่สวนชิวๆสบายๆเลยนั่งอยู่สวนแต่ว่ามันสวนตัวเองดอกสวนป่าสวนป่าอยู่ทางๆางเพื่อนเลยก็เลยเห็นเราตัดหญ้าบางนึงแตวกัตัดหญ้าอยู่ทั้งสวนแถวนั้นแหละพูดทั้งสวนเบื้อบงบนอันนี้สวนหญ้าเลยโอเคโฟกัสให้เบื้องอันนี้เป็นสวนหญ้าอันนี้อยู่ลหลังเพื่อนเรา แต่ก็ทั้งลังเพื่อนแล้วก็เป็นสวนนะ่ะนะคือสวนไนมะ่ใชนะปลูกผักปลูกมากไม้ปลูกอันนั้นอันนี้เลยก๋วยสะดุดตาอันหนึง่งก็คือเห็นแต่อยู่ในตลาดนะั่นนะก็ได้กินตลอดนั่นแหละเออเป็นมากไม้ที่ว่าได้กินตลอดนั่นแหละนั่นก็คือทำๆเชื่อพระแต่เสียโยงอีกลุ่นๆลุ่นมาหมายอีกยังวะนั่นก็คือคือ คือคือมักเลนโมเมนม่รุ่นก็นั่นเด็กอันนี้คือบานเขาสิบปูมักเลนแบนเนาะมันจะเสียงสีงกรองในน้อยเนื้งเพราะว่าเขาปูพี่ในส่นแบบแบบเขาเห็ดเป็นอันนี้นะเป็นแบบแวนน,น่นนะก็คือเป็นลังคาแวนแต่กับแอมแวนเบิดเพราะว่าปกตีเด็อายุบานเขามันก็อากาศเย็นนะก็เคยเห็ดลังคาแวนแบบนี้ให้มันอากาศมัน หอนในน้อยหนึ่งนะเพราะว่าต้นใหม่มันก็มักอาการหอนแน่เนาะ <c oughs> ก็คือบวดมักเรนแล้วก็บปวดมักผิกมักผิกมักผิกเสียงไเบิง้งหน่วยใหญ่แห้งอันนี้เขาเรื่อมักผิกยี่งยางว่ะมักผิดยิ่งอย่างแบบนอกอื่นนะอันนี้ยังเขียวอยู่อันนี้มันเป็นสวนข่อยเด้อสวนป่าสวนป่าอยังได้เหือนบอกนลป้ป่าป้าป่าเขาอยากถ่ายคลิปอยากถ่ายคลิปเกี่ยวกับสวนเจา้า ก็มาทายที่เรามาทายมาทายเราบอกเดี๋ยวเราเล่าดอกแล้วมามาทายมาทายเรากลยวบอกเล่าเราบอกประมาณนี้แบบ่ยเออมาทายที่เราโอามีมาใหม่ยร้ายเราอันนี้มักเด่นมักเกล็นมักเด่นต่างประเทศวิ่ใหญ่แห้งสมมัติมักเด่นต่างประเทศเนาะใหญ่แห้งอีดีอันนี้เป็นต้นยังไงอุ้ยป่าแล้วมีต้นสตรอเบอรี่ต้นสตอเบอรี่อันนั้น เรียนที่จริงป่าแล้วเก็บไปหายไปแล้วลก็บไปหายเธอหนึงแต่บรได้ขามาสวนอันนี้ขามาเห็นตัวจริงตัวเป็นเปลี่นมาซะก็คือหมากใหม่ผวหมักเรียนมากพีกกโบคิดว่ามีดักพีกอยู่ในหนีเลวทุกคนเออใน่นีน้ะปู่พีกเสร็จริมันยังจะอ่อนดักพีกใหญ่มากใหญ่อะไรอลังการขนาดนี้ยัยดีหรออันนี้หมกเรียนพ่อเก็บแต่เด้อ ใ่แห้งดีอันนี้เป็นพันต่างนะอันนี้มันตัวนี้เป็นพันแบบเออหนวยแบบเป็นแสกเป็นแสกน้อยน,งนึงนะเออตัวนั้นเป็นพันแบบคืออยู่บ้านเราเคยเห็นนี่เนาะพันแบบนี้คือยังไม่เคยเห็นวะอันนี้ตัวนี้พันหนวยหน่อยพันหน่อยมันเป็นพันที่บอกอันนี้มันหน่อยเกิดมันหนึง่ง ถ้าพั้นคือยังไงกว่านี้ <laughs> แทบดินโมกเพีย <laughs> วอันนี้คือสิพันอนดีหลายอีดีหลายคักทุกคนแต่ว่าเขามาทางไหนเนี่ยเอออ่าวอีดีเป็นอ,าอา้าวอ้าวบัดออกม่หนอกเยี <Yeah. S 1> แต่ทั้งโซนนี้เราก็สิปูกผักโอเคเด้เป็นผักแต่ว่าตัวนี้ดอกไม้เป็นดอกไม้ดอกดาวเพื่ดองยังเด็เป็นดอกดาวเพื่องกัน ดาวเครื่งงองพักหยางวะเบ,บาๆฉันได้บอกว่าถือนี่เป็นประกาศบ,บอกโอ้โหกันเด้อโอ้โหกันมาพักหยางนี่อม่หยางพัหองปอมบอกทุกคนดีๆใจเบิ่งพักหยางยวะป่าขอเด็ใน,นดเด้อป่าพักหยาง มันเป็นใบผ้าอหอมปลอมนะเด็กแต่ว่าโเแมนพ่อหอมปลอมกินต่างกินกับบบคือพ่อหอมปลอมหมาทอดน,นะเอออันนี้อันนี้ว่าหูวมันเป็นเอียงแต่ว่าถัางในมันหเวลาลุกออกน,นะซึ่งจะเป็นหัวแดงแีงดีดงทุกคนเลยนะเออเห็นบอก เห็นบ่ออ้กล้องให้เบื้องนี้ด้วเห็นบ่อน้อยหนึ่งนี่จะเป็นหัวเป็นหัวมันผ่านนะเป็นหัวสีแดงแดงเนี่ยทั้งในบัดพาเนเป็นหัวสีดแดงเนี่ยโกบูหูว่าเป็นหัวอีหยังตัวนี้กุมารใจลอยเปอร์เซ็นต์ด้ยว่าเป็นผักตังสายโกว่าพักตังสาย,อสายลองในเด้อแมีนคักผักตังสายขีดหอัวอนอั้นบานเท่านาะ อยากกินเฟอร์อนะนอยากกินเฟอร์กันฮะอยากกินฟักตั้งสายแต่ก,ก็อยากเฟอร์อหิวเข่าขึ้นมาเลยอันนี้ว่าโหว่าพักยังพักอีกยังวะแต่ว่างามค่ะก็คือผมเห็นเราใส่ปุ๋ยยังนะแต่ว่าดินเขาเขาื้อมาเลยดินเขาขื้อดินมากเลวก็มาผสมกับดินกับดินบอลฮะบอลบอลบอลดินบอลแล้วปลูกนี่แหละมาอันนี้ มาผสมกันแต่ก็รักกระปูงามพดแต่หนามซื้อเพอบะดินไม่หั่นบางที่ก็ิผสมมันนัหนีแน่อะไรแต่คือกับกระปูกันว่าผสมยังกี่พักอีหยังเป็นปลาพิธีย่างมากผักกาดบอกนี่พักอีหย่างาากกาบอกใอ,อ,อ,อยแน่ผู้ใด้หูผักอะไรอะ่ะแปลกๆก,กินอะไรบ้าง โอ้โหเขากินใบบอคือเขากินอย่างวะเขาเข้าไปเฮสลัดบอบอู้กันโอ้็ข้าโ้หนีมาทางนีไปเนี่ยที่เราหูใหม่เนี่ยเป็นผักอยัง,งน,นี้ดิอันนี้ก็เป็นผักกันที่ทว่าเราหูใหม่ทั้งในอืมเป็นผักบะละกันอันนี้แทง้นาแล้วอันนี้ปูหมักทั่วอันนี้เป็นหมกทัอ่ะ โอ้นี่เนี่ยบักทัวที่ิปปาเราไปให้เออบักทัวหลายคักบักทัวทางนี้สิเป็นหมายยังวะทุกคนมน่อในยใหญ่แหงอุ้ยก็อื่นยังวะทางนี้หมากอันนั้นนะ มันสีแปลกๆนี่นะเออกูเชดบอกกูเชดเนี on, go, like ่ยนะเออมักกูเชดเนี่ยนะขคกระปูกันไปเซิร์ชเบื้องนั้นกวจะบอกถือที่บอกว่าถือแต่ว่าได้ยินนึกเออมากูเชดกูเชดเนี่ยนะแต่อีด่อยคิดว่ามันมันเป็นเครืออนันต์นะเครืออ่ะมันเออหน่ะเด็กเห็นบ่นะแต่มันสีเป็นโกกขึ้นมากนะเครืออันน้อยนึงก็เป็นหมาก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 ไปเลยเป็นลายอีหล่เยเห็นลายคนเขาปลูกอยู่เห็นลายบอลนะเป็นลายอีดีมากกูเชดกูเชดนั่นแหละ ซีเมนล้บกูเชียดแต่ถักไว้จื้อบ่อปิดเอออีกโซ่นี่สิใายเบิง้งอันนี้ก็หลายคนก็คือเสียวหูมากอันนี้นั่นก็คือแถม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 ักเอือหุยเห็นบอไงคะมักเอือมักเอือ หลายคักหลายอีหลีหลายแหง้งอุ้ยมวนน้ำสวนป่าแล้วล้วมีหลายอีลีหลายแห้งอีลีคือสิพายามายือป่าเต้เพราะว่าเขาบอกไว้ในต้นคลิปแล้วเนะาะบาทีิม,มีมากใหม่อันหนึ่งจะให้เบิ้งหน่อยนะ ก็ได้สิผ้ายางไปเบิ่งมาเนี้ยหลังจากที่ว่าเบิ่งจากในสวนนั่นแหละมีพักนั่นพักนี่พักต่างสายอะไรก็มาเต้นมากพริกเนี่ยนะดอกดาวเครืองนี่บอนนั่นเออจะเห็นะเห็นบปลืาสิผ้าไปเบิ่งแอปเปิลมาเนี่ยโอเคทุกคนสีผ้าไปเบิ่งแอปเปิลพ็เคยเห็นคือการมาต้นไม่เแบบได้นะอันนี้เป็นขังเลยก็คอยจะมาเห็นหมากแอปเปิลแอปเปิล กไก่กันอีกับสวนอันนี้คือต้อนแอปเปิลดอกแอปเปิลป่าก้อยกอเก็บกินนะเด้อพอเก็บกินเน่ทุกคนอันนี้แอปเปิลวะแสงเจิดคักอุ้ยอันนี้ประเทศเด็กพอกินที่บอกยังเขียวๆอยู่นี่เอ้อก้อยตอกเก็บกิน ไปสีห่องสีปา่าว่าไปสีกินเด้อมันพอกินนั่นเองเห็นบอกทุกคนเห็นบอกอุ้ยคือตอนนี้เปิดร้ายแทนหมากร้ายพี่ลึกเ <c oughs> ยอะมากร้ายอีรีป้าทุกคนอุ้ยลนลนเห็นบอกขนลนอยู่ขนอุ้ยหลายอีรีทุกคน เบิง้งเห็นบอโคดรหลายเลยมากแเทนมากว่าปาแอปเปิลปาหมุนก้าไปอีกกอนคุยส่องอนค้างคุยซื้อยุตธตลาดเคยเห็นแต่ยุทธตลาดก็บพิ่เคยเห็นแต่อตตอแอปเปิลเดีกเถอะป๊า อ,อ้อนคักเพิงตอดก็บบูโหอาเพิงบินมาแล้วหนีจากเพิงกอนยืนในเพิงตอดปา่าเลายเปลเปลี่ยนไรทุกคนเมืองเงาอันนี้ต้นก็ต้นมันนี้ใหญ่เดตต้นนี่หน่อยหนึ่งู้อ้โหวก็ตองงาน,น,นมันปลูกบ็อกกูโบ้หูกันเทนบอกต้นมันเป็นสีใ่เมืองเมือม่อคอยเปรียบเทียบ สะออนหมอมากว่าจเก็บกินก่อนป้าหนึ่ง Thank you Thank you จริงป้าแล้วก็เวดีหวงดอกก็บอกเราจะถ่ายขิดถ่ายขิดก็เก็บกินเลือยก็ได้แล้วป่ะอันนี้ทุกคนเห็นกินเลยบ่มุมนี้มีแต่ตัวหนึ่งนะอันนี้ตัวหนึ่ง ยืนอยู่ขางอยู่หลังเฮือนล็อกขางหลังคาน่ก็มีอีกตัวหนึ่งแต่ว่าข่อยยังหเห็นตัวน,นี้มันหลายแห่งมาอยู่นี่ตัวใหญ่อีกปอดทุกคนเห็นบอกว่ามันหนีได้พูนให้กล่องอสิโบเห็นค้างนาะนีะ่นี่นเบิรงเบิรงเนียสายค้างที่ล้นขึ้นมาสองหน่วย ก็สิไใ้เก็บกินนะได้มาเนี่ยด้วยแถนสูงตง้องเฮธิอาเนน้อยนึงนะครับเก็บเอาตัวมันหลน่นมันก,ก็บอกป่าว่าป่าเออมันหล,ล่นนะที่จริงนะตัวเองซันแสบทักของสดงๆๆๆทุกคน อนีีกกุศออนมือได้แล้วสิเกียบกะคยสให้เล่าเอิ่นผ้ากออมาทางในเออกล่องคือจะเห็นด uh. ีเนี่ยเห็นบอเห็นบอปดอันนี้คือเรื่องจริงภาพที่เห็นกับภาพจริงวม่เป็นการแสดง หมากาใหม่ที่เห็นอยู่ในี่ก็เป็นหมากาใหม่จริง <c oughs> ไม่เป็นหมากาใหม่แสดงอู้อ๋อคนอื่นพอแล้วทุกคนเอาก <c oughs> <c oughs> ำหลังมาสิกำหลังามาสิเอามาโซ่ล่นละเว้ยเป็นใจเกินเอาอีกเด้อป่าหน่อยนึ่งเด้อมันล่นเองเด้ออุย้ย สะออนอีดีผู้ชาสะออนคือข่อเนียหลายเกินอันนี้คือพามาหล่อสวนป่ามาเบิ่งมาหม,นะม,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 มากแอปเปิลใคยสะดุ้ตาจะทึ่งหมากแอปเปิลเว้ยมีหมากอย่างอีกเออทุกคนหมากอย่างนี้ไม่หอนครับหมากอย่างนี้ว่ามันหมากแอปเปิลเออมันเป็นหมากแบบคือหมากอันนั้นนะ ก็หมักสาลี่นะแต่ว่าบ่มียนดอกก็ว่านี่ก็หมักสาลี่นั่นนะผู้ดใด้หูคอมเมนต์มาบอกนี่เด้อว่าหมากาี่ย่งจะเอาให้เบิ่งนี่เออหมากี่ย่งคิดว่าหมากอย่ง,ายางสาลี่บ่ต้นนิดหน่อยนึงเขี้ยวคักนี่หมากแต่น้อยอยดิแดดจัดอ๋ come อเข้ามาแล้วเนาะเออ อันนี้ต้นไ่ต้นญ่แห้งอีอันนี้คือต้นแอปเปิ้ลต้นไยแห้งค่ะทุกคนต้นไ่แห้งอู๋เมื่อไวเล่าเดี๋ยวบอกมันสิเกิดอยู่บ่าหาถาไปปลูกบ้านเหรพวกจะคิดว่ามันเกิดบ่บางที่ก็สิเกิดเนาะแต่โบเป็นหมากเนาะอาจจะเกิดทีด่บ้านเขาปลูกอยู่บ่บ้าพูดใดห,หัวบ้านเขาปลูกแอเปิดลบ่ มาล้บปุ๋เนี่ยเปิดอยู่บ,ไมมบ่ได้หูคอมเมนต์มาบอกหนะ่อยเด้อได้หูคอมเมนต์มาบอกเนี่ยอันนี้เนามันหลายๆเขาว่าก็มันสีเนาวเข่า <c oughs> สอ,อ่อนเนี่ยเปิดเนี่ยงำมงางาอ้ยอันนี้ไมีหยังนี่มะขอวะ <c oughs> มะขอฝรั่ง <c oughs> เออไมีหยังอย่างนี้มาหยังวะ เต่าปลายนี่เป็นน้อยนหน่อยนี่เห็นบ่สหมาอีหยังเขากินกันอยู่บ่นี้ดูในมือก็ถือแอปเปิ้ลอยู่เห็นบ่หมาอีหยังคอมเมนต์มาบอกกันนะเด้ออย่าลืมคอมเมนต์มาบอกในเอว่าหมาอีหยังนี่ที่เห็นนะที่เป็นลูกนหน่อยนี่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 เห็นบ่กล่องโฟกัสอยู่แบบนี้เห็นบ่หมาอีหยังวะแต่ว่าต่วนนั่งไงเนี้ย บางที่นั่งต้นใหญ่แหงนั่งเขาล่ะไปหลูกบัวลายหมากบัวลายอันนะเออมีอีกต้นหนึ่งดีใจบึงถอยห,หลังซะตันนี้สาลี่าบอวะไปหูเนี่ยไปได้หูเจ๊กบหมาใหม่ว่ามีหมายอยียงเนี่ยนะเห็นบอสาลี่บอเห็นมาวะปิดเมื่อได้บ่เอือ พิมมาเลยบ่เฮ้ยโอ้ยตะเกียบมาถิ่มเห็นบ่เป็นกองขายะาอยู่เพคนสีแดงๆเหลืองๆอยู่คนเห็นบ่ตะเกียบไปถิ่มเพราะว่ามันหลายๆป่าลราอยู่ผู้เดียวนั่นนะคนแถอยู่ผู้เดียวเนาะเราก็เกลื่อนกินมาทัานทีเราก็เห็นอาหารเ็นนี่นี่โอ้ย ะออดคักข่อยอากอุ้มเมื่อไใบบานข่ขาาอดอีมวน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 ต้องมวนต้องแสบกินดีก็ะด้อกหลายคากีดา่ดีเบิงมือสไบเบิงดึงไม้ออกไป ขึเเ้นบ็นบ็นบองคุยสะออนค่ะป่าเ,เขา,าเาเมื่อไหรเพื่อนไหนบอกว่าป่ามวนเพื่อนนี่นะเพื่อนอยู่ลาวปนเอ๋ ทุกคนมาเก็บซอยแน่หลายคักวัดอ๋ขอขอนุญาตนางอยู่นี่เด้อนางกินก็อนวันนี้เมื่อยเมื่อยเปล่าล่ะโอ้ยอยู่เหงามันมันนี้เอ่อโอเคกะซิบระมาวนี่เนาะทุกคนมามาสวนป่าเมื่อน,นี้นะก็คือมันเหมือดบอกเห็นอยู่บ่ เหมือนแท้งน้องโอเคอืมอืมโอเคเห็นบอกมานน้กระสิประมาณนี่แหละป้ามาสวนป่าเหมือนนี่ก็คือป่าคือทั้งหนาแล้วกระสิปลูกพวกผักพวกหมากใหม่พวหมักเด่นพวหมักพริกอย่างะนะี้ะ กับแปลกในส่วนมาก่อนแปลกแปลกอี๋ีแปลกหลายอย่างหลายอย่างบ้านเขาที่มันแปลกแปลกตานะบน่าแปลกแบบนี้นะแปลกตาแบบเราเคยเห็นนะก็คือต้นแอปเปิลก็ับแปลกแห้งอี๋นี็ก่เคยเห็นมากนว่าเราเออแอปเปิลเป็นแบบนี้เนาะต้นมันเป็นแบบนี้เนาะหมาเคยเห็นอยู่เคยกินพร้อมบ่หูว่าต้นมันเป็นแบบใดนะเกือว่าต้นมันก็อสูงสูงง่ายๆนะตามความคิดให้จินตนาการไปเลยแต่ว่า ตามงงตมาใหม่ที่ว่าฮามบูรเคอเฮยน่าก,กับจินตนาการนะว่าเออโต้นั่นจะเป็นอะไรจะหูอัลไตกีสตอเบอรีร่นะเขาคิดว่ามันจะเป็นต่วนใหม่คือต้นใหม่เองนะแต่จริงๆแ้วมันโมเมียนนะแต่สตอเบอรีร่มันเป็นเขื่อเออเป็นใหม่ตำตำเป็นใหม่พุ่มมีอะเป็นเขื่อนหน่อยหนึน่งมีหมากออกมากความคิดของ,ของ่อยตะกีนะแต่เอาบหูเนาะอันนี้ก็คือปลามาหลินสวนปลามาเบืองหมังแอปเปิลแต่ก็ชุดถ่ายเนี่ยก็ขอฝากทุกคน ากติดตามกดไลค์กดแชร์้ันเดอร์อยู่ในเพจหลงทางภาษาลาวเขียนคําว่าหลงทางภาษาลาวแล้วก็ภาษาอังกฤษก็มหลงทางคือการ่ะ่ด L ใหญ่แล้วก็ O N G T ใหญ่ H แล้วก็ A N G หลงทาง,ง,ทางอ่านมาหลงทางเนาะฝากทุกคนไปติดตามในเดอโอเคแล้วก็พอกันในคลิปหนาหรือว่าจะให้เหตุอย่างตอนที่ว่าข่อยในส่วนที่ว่าข่อยอยู่เบลเยียมนี่นะ อย่าหายเห็ุหยังอยากเบิ่งหยังที่บอกแปลกแปลกสำหรับทุกคนอยากเขียนนะนะมีหยังเนี้ยที่ว่าคิดว่ดามันแปลกนะก็ลองคอมเมนต์เข้ามาแล้วกันสิพยายามถ่ายคลิปให้เบิงนะ่งเนาะว่าสิเป็นไก่เป็นอีหยังบ่บางทีไก่นะก็สิต่างบา้านเฮาอยู่เด้อมันมีหลายแนวอยู่ที่ว่าตานะออ่างันนะเออไก่เป็ดอยังนะโอเคทุกคนปลอไลฟ์ไปหากินบักแอปเปิลก่อนป้าลรากินบักแอปเปิลอีกก่อนเด้อป้า โอเคทุกคนบ๊ายบาย,บายพอกันคลิปหนะ้าอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ในเดอร์อยู่ในสองหลงถางโอเคบายเต็มเต็ม,ตมหากินแอปเปิ้ลเดยกกัน